เออ
ฝายยังมันสิบ่มีพอเสร็จ เขาว่าเขาอยากไปโรยไว้ไว้ฝาขึ้นมาอยู่หนองหาน
เอาสร้างว้าแท้
ที่ทงหนองหาน สองปีละ ฝาบ่มีสักทีเนี่ยโอ้ยคนได้เป็นสามสิบโลเป็นต้องปุ๋ย
อืม หอมเขาแท้วะ
ซ้ำนี่ก็ไม่มัน
นั่งอย่างนี้เนี่ยแปะ
ฮะ
นี่แม่
นี่เขาเอิ้นโขงซีมูล
ผงซิมูน
นี่ล่ะคลองน้ำ คลองน้ำเวลา เอาเห็ดหน้าปังหน้าปีน่ะแม่
อืม
ช่วงน้ำบ่มีแม่ เอาก็ขอน้ำขอเขาก็น้ำก็ไหลมาบ่อึดน้ำเปิดน้ำ
อ๋อเขาก็เปิดน้ำให้อ๋อ
เปิดน้ำสักขอ
อืม
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมนี่เนี่ยบาทเด้อบ่ได้ต้องหา
โอ้ยอย่าอย่าว่ามาจังสัน
อย่าเด้อ
อย่าแปะ
ลืมแม่ ลืมเปิดเบิ่งก่อนสิมา
อย่ามาจังซ่า
อ้าวมาตามนี่ โอ้ยมามา กูกระเดาเอาดิล่ะ เรียกว่า โอ้ยเดี๋ยวนี่เดี๋ยวจับตัวนี้ลง
จับเรื่องลง
เอามือโทรศัพท์นั้น
เออนั่นลงหันหันละมองคนช่วยลง
เอาละพี่น้องจิพาลง กระปูหน่อย นี่หาคนมันจับปู กระซังเฮ็ดไปเนาะฮะฮะฮะไปไหนอะไปไหนไปไหน อือ อ่าเดี๋ยวนี้เลยมามา ผู้ใด ผู้ใดใส่ไว้
ผู้ใดใส่ไว้เป็นของข่อยหมด ข่อยเป็นเจ้าของ
ม่วนหมู่เจ้าบ่มาหมู่ข่อยก็เก็บไป
เออหมู่เจ้าบ่มาเอาข่อยก็สิเก็บเอา ข่อยแต่ว่าข่อยเฮ็ดขึ้นบ่เป็น จักหม่องได้ โอ้ปลาเข็งก็มี
เออ นี่เก็บแล้วแล้ว ทุ่งนางามงามเขียวดีดีไป อ่า